เอ๋ มิราโพสต์แซ่บหน้าศาลถือเป็นมหากาพย์เลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวดราม่าและการฟ้องร้องของเอ๋ มิราและอดีตสามีเพราะตอนนี้ก็ยังคงไม่จบง่ายๆโดยล่าสุดเอ๋ มิราก็ได้ออกมาโพสต์ภาพที่ถ่ายหน้าศาลจังหวัดเลยพร้อมด้วยทนายความและแคปชั่นนั้นเจ้าตัวก็ได้ฟาดแรงถึงน้องขูดมะพร้าวซึ่งเธอได้ระบุว่าน้องขูดมะพร้าวจำพี่ไม่ได้อีกแล้วพูดมาได้ยังไงว่าไม่รู้ว่าเป็นผัวเมียกันสาบานต่อหน้าศาลแล้วชีวิตจะวิบัติชิบหายนะน้องแต่อย่าเพิ่งตายนะอยู่ใช้กรรมก่อน #เหนือฟ้ายังมีฟ้าแต่ไม่มีอะไรเหนือกฎแห่งกรรมซึ่งหลังจากที่เธอโพสต์ข้อความดังกล่าวและภาพออกไปก็มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตมากมายเช่นหัวนำแหน่น้องขูดมะพร้าวนะเอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะรอดูจุดจบของคู่ที่ผิดศีลธรรมกันค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าช่างกล้าสาบานนะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสมองคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสมัยนี้คนพวกนี้เขาไม่กลัวหรอกครับสาบานร้อยศาลก็เท่านั้นตอแหลอยากได้ทำไรก็ทำคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสู้ๆน้องเอ๋กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ